หมดพลังงาน หมดแรงหมดพลังงานทำคลิปรวดเลย ทำคลิปรวด คลิป <laughs> ตั้งแต่ราศีตั้งแต่ตั้งแต่ราศีมีนจนถึงราศีธนูค่ะนี่เป็นคลิปดวงชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนจนถึงวันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูค่ะ ก็จะอธิบายให้จะเอจะอธิบายให้ท่านฟังนะคะ นี่นะคะ นี่คือดาวราหู นี่คือดาวราหู ดาวราหูณเวลานี้ดาวราหูตอนนี้อยู่ที่เรือนราศีเมถุนค่ะ ในวันที่สิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ดาวราหูจะโคจรนะคะ ย้ายเข้าไปลอยอยู่ในเรือน ราศีพฤษภนะคะ ก็ดาวใหญ่นะคะที่ในดวงในวิชาโหราศาสตร์ไทยนั้นมีสี่ดวงคือราหู เสาร์มฤตยูพฤหัสดาวพฤหัสจะมีระยะวงโคจรหนึ่งปีมฤตยูหนึ่งปีครึ่งดาวเสาร์สองปีครึ่ง ดาวมฤตยูเจ็ดปีค่ะเจ็ดปีทีเดียวเลยซึ่งก็ส่งผลมา ดาวมฤตยูนะคะได้ เมษเนี่ยก็ช่วงประมาณปีห้าเจ็ดค่ะและดาวมฤตยูจะย้ายออกในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้า ดาวราหูเนี่ยจะย้ายออกนะคะวันที่สามสิบมีนาสองห้าหกห้าเหมือนกันหลังจากที่ดาวราหูย้ายนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆมากมายในบ้านเมืองเกิดเหตุการณ์สำคัญทั้งทางธุรกิจ ดวงของตัวเราดวงของประเทศดวงของโลกหมดค่ะเพราะดาวราหูนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากดาวราหูก็คือเงาของโลกก็เปรียบได้กับโลกดาวโลกเนี่ยแหละดาวพฤหัสนะคะก็จะส่งผลดี กับชาวราศีธนูค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสนี้เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนู ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของราศีธนูเลยนะ แล้วมันน่ะกำลังจะโคจรนะคะ เข้าสู่เรือนการเงินก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยหัวคิดทางด้านการค้าการงานการเงินน่ะดีขึ้น และก็ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านการเงินหน่อยตอนที่ดาวเกตโคจรมาลอยอยู่ในเรือนการเงินของท่านค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยาจน นะคะ ดาวเกตโคจร ดาวเกตโคจรนะคะ การเงิน ยี่สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีปัญหาการเงินอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะดาวเกตเป็นดาวของความวุ่นวาย วุ่นวาย วุ่นวาย มีคนมายืมเงิน มีคนมาไถเงิน มีคนมาวุ่นวายกับเงินของท่าน เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะต้องทะเลาะกับชาวบ้านเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางการเงินของตัวเอง ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ดาวเสาร์ก็วันพ่อนะคะ ห้า ธันวา สองห้าหกสาม ตอน แปดโมงเช้า สี่สิบสอง นาที ซึ่งก็จะส่งผลดี จะส่งผลดีมั่นคง เอ๋มองว่าราศีธนูเป็นราศีหนึ่งนะ ที่จะมีโอกาสร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดาวราหูนี้ เอ๋มองว่าดาวราหูนี้อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเออมีปัญหาวุ่นวาย มีคนอิจฉาริษยา มีคนหมั่นไส้ มีคนอิจฉาริษยา มีคนแบบไม่ชอบท่านน่ะ ดาวราหู ดาวราหู เป็นดาวประจำเรือนสหัชชะ ธนูมังกร กุม ดาวราหูเนี่ย ไปอยู่ในเรือนอริ เพื่อนดาวราหูอ่ะเป็นดาวประจำเรือนเพื่อนของท่าน แล้วมันไปอยู่เรือนอริ เพื่อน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 เป็นอริใช่ไหมใช่ แต่ว่าสหัชชะในที่นี้มันนับรวมถึงญาติพี่น้องด้วย น้องชาย น้องสาว พี่ชาย พี่สาว ดาวราหูไปลอยอยู่ในเรือนอริของชาวราศีธนูกับชาวลัคนา ลัคนาธนูกับราศีธนูอ่ะจะมีปัญหาเดือดร้อนเพราะญาติพี่น้องอ่ะ ถ้าไม่ทะเลาะกับเพื่อนก็ทะเลาะกับญาติพี่น้อง แต่ไม่ได้ทะเลาะกันทุกเดือน เดือนนี้ทะเลาะกับเพื่อน ผ่านไปสองเดือนทะเลาะหนักๆกับน้องชาย ผ่านไปสักพักอ่ะน้องสาวเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินมายืม ผ่านไปสักพักน้องชายไปก่อคดีขับรถไปชนคนตาย ท่านมีเรื่องเดือดร้อนต้องมีคดี นี่คือความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น เพราะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนำมาให้ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนจนถึง สามสิบ มีนา สองห้าหกห้า นี้ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง สิ่งที่ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูจะเจอนั่นก็คือ ความเดือดร้อนที่เพื่อนฝูงและญาติพี่น้องนำมาให้ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา เดือนเดือนไหนที่ดาวพฤหัสให้คุณ เดือนไหนที่ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ย สามสิบ วันย้าย ดาวอาทิตย์ สามสิบ วันย้าย ถ้าเดือนไหนดาวอาทิตย์ทับพุธทับพฤหัสเนี่ยท่านดวงดี เดือนไหนดวงดีก็ไม่มีปัญหา เดือนไหนดวงตก เดือนไหนที่ดาวอาทิตย์โคจรไปทับดาวอังคารนะคะ เป็นคู่โรคภัยไข้เจ็บ เป็นคู่อันตรายเนี่ย ท่านก็จะดวงตกอาจจะทะเลาะวิวาทได้ ถ้าเดือนไหนดาวอังคารโคจรไปทับดาวเสาร์ ช่วงนั้นท่านก็อาจจะมีปัญหาหนักๆ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุหรือทะเลาะวิวาทกับเพื่อน ถึงขั้นตบตีขึ้นโรงพักได้ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นตามอิทธิพลของดาวราหู ในวิชาโหราศาสตร์ไทยนี้จะเน้นการดูดวงนะคะ จะเน้นการดูดวงรายปีโดยใช้ดาวสี่ดวง แต่ในทางโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ยูเรเนียน ก็จะมีการเพิ่มดาวขึ้นมาทั้งดาวพลูโต ดาวเนปจูน ดาวแบคคัส ลิลิธนะคะ แล้วก็อย่างอื่นด้วย ซึ่งเอ๋ก็ไม่ค่อยเน้นดูตรงนั้นเท่าไหร่ เพราะมันปวดหัว เอ๋จะเน้นดูเป็นโหราศาสตร์ไทยซะมากกว่า จริงๆแล้วเอ๋มองว่าชาวราศีธนูเนี่ย ราศีที่สามารถร่ำรวยได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือต้องแบบนอยต้อง คิดมาก วิตกกังวล น้อยใจ วิตกกังวล น้อยใจเพื่อน น้อยใจญาติ เอ่อ เสียใจ น้อยใจ เพราะญาติพี่น้อง เพราะเพื่อนฝูง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามลิขิตของสวรรค์ เป็นเรื่องบุญเรื่องกรรม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะนั่นเกิดจากคนเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ทุกคนล้วนเกิดมาต้องชดใช้กรรม การที่คนเราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์ก็รู้มาจากที่ว่าเราเนี่ยเกิดมาหลายชาติแล้ว บางคนเนี่ยมาเกิดหลายชาติแล้ว แต่เจ้ากรรมนายเวรของเรายังไม่ได้มาเกิดก็มี บางคนอะมาเกิดเนี่ย สามสี่ชาติแล้วเจ้ากรรมนายเวรยังไม่มาเกิด ที่เอกล้าพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าตัวเอเองก็เจอประสบการณ์เร้นลับแบบนี้มาก่อน ชาวราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจอวิกฤตเนี่ยผีซ้ำด้ามพลอย ซวยติดติดกันเยอะ ป่วยเข้าโรงพยาบาล ป่วยเข้าโรงพยาบาล ฝันเห็นผี มีคนกลั่นแกล้ง มีคนริษยา เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมีเรื่องเข้ามา ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ยยังไม่หมดเคราะห์สักทีเดียว เอ๋มองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ดีของชาวราศีธนูค่ะ เป็นปีที่ดีในเรื่องการงาน การเงินนะ การงานเงินเนี่ยดี มฤตยูเนี่ยที่ลอยนะคะดาวมฤตยูที่ลอยอยู่ในราศีเมษนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะได้เงินจากสินค้านวัตกรรมทันสมัยเช่น ขายมือถือได้เงินดีขายขายเครื่องไฟฟ้า ได้เงินมาจากความฉลาดของตัวเองถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็สามารถคิดค้นประกวดรางวัลวิทยาศาสตร์ชนะเลิศชนะเลิศงานประกวดวิทยาศาสตร์ชนะเลิศงานประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์งานที่มันต้องใช้สมองใช้ไอเดียตามพื้นฐานแล้วราศีธนูเป็นคนมีน้ำใจค่ะเป็นคนใจดี เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นและสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในราศีธนูก็คือความมีน้ำใจความใจกว้างแต่บางคนก็เจ้าชู้จัดบางคนเจ้าชู้เงียบ บางคนเจ้าชู้เงียบนะให้แสดงออกบางคนก็ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านบางคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจนเป็นนิสัย ราศีธนูเนี่ยเป็นคนแปลกค่ะแต่ลึกๆเป็นคนดีมีน้ำใจในใจลึกๆอ่ะเป็นคนดีมีน้ำใจแต่บางครั้งก็ยุ่งเรื่องชาวบ้านมากจนตัวเองเดือดร้อนนี่คือนิสัยหลักของราศีธนูแล้วยิ่ง หลังจากที่ดาวราหูนะคะให้ดูหลังจากที่ดาวราหูโคจรจากราศีเมถุนเนี่ยไปขึ้นไปสู่ ขึ้นไปสู่เรือนอริ ที่ราศีพฤษภนะคะ ถ้าท่านยังไม่เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านท่านจะเดือดร้อนหนักอ่ะเพราะว่า เออตามตำแหน่งก็คือ เพื่อนดาวเพื่อนอ่ะมันไปอยู่ในเรือนอริดาวเพื่อนไปอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเอาเรื่องเดือดร้อนเอาเรื่องวุ่นวายมาให้เดือดร้อนเพราะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเดือดร้อนเพราะเพราะตัวเองเนี่ยแหละไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเดือดร้อนเพราะความใจดีราศีธนูนี่เอ๋ชอบนะส่วนใหญ่จะเป็นคนเจ้า